สวัสดีครับเพื่อนๆบุญส่งพระเครื่อง ได้มาพบเจอกันอีกนะครับ ในตอน เมื่อตอนนั้นก็มี เจริญพร8รอบของหลวงปู่ขำเนื้อมหาชนวนแต่เป็นพิมพ์หลับตานะครับ ส่วนกองนี้ ผมไปลุ้นมาได้เป็นพิมพ์ ไม่ได้หลับตานะครับ เดี๋ยวมาดูเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ประสบการณ์นะครับ พิมพ์นี้ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ขำนะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้แกะสี ไม่ต้องแกะหรอก ชมความงามนะครับ นี่ครับ พิมพ์นี้ก็หลวงปู่จะ ไม่ได้หลับตานะครับ พิมพ์นี้ แต่เป็นเนื้อชนวนเหมือนกันนะครับผม หลวงปู่จะลืมตา ส่วนด้านหลังยันจะไม่เหมือนกันนะครับผม นี่ครับเป็นยันของหลวงปู่นะครับ จะชมกันชัดๆเลย นี่ครับ เป็นยันของหลวงปู่ครับเลขโค้ด1465ครับ หรือว่า3465ครับเมตตามหานิยม วัด หนองแดงครับ อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม หลวงปู่ขำครับนี่ครับตัวตัด ชนวนจะเหมือนกันนะครับผม ตัวตัดจะไม่เพี้ยน กันเท่าไหร่ ตัวนี้ตัดสวยครับตรงนี้ นี่ครับ หลวงปู่จะลืมตาครับ อีกเหรียญที่ผม เมื่อคลิปครั้งก่อนนะจะหลวงปู่จะหลับตา แต่ว่าพิมพ์นี้พิมพ์ประสบการณ์นะครับเนี่ยพิมพ์เนี่ย ดูครับ คมนะครับผม ออกลุ้งๆ สวยดีครับน้ำมหาชนวนทุกวันนี้ เดี๋ยวดูใกล้ๆ ใกล้สุด นะครับ ดูใกล้ๆ ตัวตัด ตัวนี้ตัดสวยมากเลย คมกริบเลยครับ ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาให้เพื่อนได้ชมแค่นี้ครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ บุญส่งพระเครื่อง จัดหาจัดซื้อจัดเช่าบูชากันนะครับผมอยากได้เกจิหลวงพ่ออะไรลองทักถามเข้ามาดูกันได้นะครับ แล้วฝากกดติดตามช่องเล็กด้วยนะครับ บุญส่งพระเครื่อง ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ